เออ
อันนี้ 31Class ใหม่เนาะ แต่ทำภาพดีชัดอยู่
โอ้เขาชัดเลย
เราไว้เป็นตัวช่วยเลือกอาชีพอะ
ก็เห็นว่าซอส เต้นได้ดี ร้องได้ดี
อันนี้อัพคาเมลมาแล้วเนาะเห็นเนี่ย ต้องเปิดด้วยกา ไม่เข้าใจทำไมต้องเปิดด้วยกาตลอด
ต้องถามพี่หอกซิ่งดีกว่าถ้าถึงตอนนี้ได้เลือกเล่นใหม่จะเลือกเล่นอาชีพอะไรดีครับ
แกนคาวาทารีกับไททัน ออกสนับกับหมากับดาบนี่ไง อาชีพนี้แหละครับพี่หอกซิ่งไง
หอก
เดธโน้ต
นอน
วิ่งไปไหนวะไออันนี้มีด Treasure Hunter จะเผามานา แทงหลังควบ Adventurer อันนี้ก็เทเซอร์ไอ้ไม่ใช่เทเซอร์สิซาจิทาริอุส นัดเดียวอ่ะ สตันน่ะไหน
ฟินิก
ฟินิงไหน ดาร์กเวนเจอร์
ก็มาคู่กับเฮลไนท์อยู่แล้ว
เดี๋ยวตีตีเสือตัวเองไปนะ
ตายเนี่ย
เออสัมมันแมวอ่ะวอลล็อก
สมันม้า
ทำพีวีดีจริง เอเลี่ยนอ่ะ
เรียนแซลมอนดำ
อืม
อันนี้ธนู
โกด
ธนูเอลกับธนูดาร์กเอลโพสเซนติเนลใช่ไหม
โกดกับมูนไลท์ใช่
อ่าโพส
แล้วก็ยิงแข่งกันเอง คาเมะ
โซฮาว
โซฮาวเป็นลูกครึ่งอ่ะ
ไม่ได้ปั้นกับเขาเลยนะแต่ คาเมเอล
อ่า นี่ก็ว้าไปว้ามาอย่างเกรียนอ่ะ ดูมบริงเกอร์
จำชื่ออาวุธคาเมเอลได้เลยเครื่องมือไก่เกลี่ย
คือมือไก่เกลี่ย มันไก่เกลี่ยตรงไหนเนี่ย
ดูสคาย อันนี้โอเวอร์ลอดไหม
แน่นอน Dominator Overlord หายนะแห่งสงคราม
ยังไม่ถึงอาชีพเต้นกินลำกินนึง
ใกล้ละใกล้ละ
อาชีพโปรดผมเลยนะ
ชิลเล่นเซนกันนี่โชว์ทักษะตึงหมู่
ผ้าดำอันนี้ก็ต้องผ้าขาวสิ
ชัวร์
เอวาเซน
อานา
คาร์ดินันน่ะสมดุลชีวิตอ่ะ
เป็ด
ฮาโลเฟนใช่เลยอ่ะ
เป็ด
อันนี้มีด Ghost Hunter กับ Wind Rider โอ้คู่นี้สิสูสีที่สุดแล้วเวลาต่อสู้ในโอลิมเปียส
คิวบิกทั้งหลาย
ชิลเลน <laughs> คิวบิครั้งหลาย อ้าว
น้ำเมด เมดไฟ เอเลคทริก
อืม
เมดน้ำ แล้วก็เมดลม
โอ้ยังเท่ เนโครโซเทเกอร์ นี่ไง
อ่ะ อาชีพสุขลืม
ถูกถูกลืมเหมือนกัน
นี่สิอาชีพแห่งความร่ำรวย Fortune Seeker อืมเสียดายอ่ะอยากเห็นโกเลมเยอะ Yeah
คิดไม่ดีครับผม
เรียบร้อยครับผมกับการรีวิวเดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนเนาะปิดหน้าจอกัน
ไม่เชิงรีวิวเหมือนกันดูแล้วก็ react ไปในตัว
ใช่ จบเรียบร้อยกับเก้าคลิป react ย้อนวันวานกับคลิปอดีต
แล้วก็แถมอาชีพให้อีกนิดนึง
ใช่สามไอคลิปสามไอคลาสนี้ช่วยตอนแรกได้เยอะจริงแหละ
ใช่ ก็เป็นการพูด การพูดถึง อดีตว่าเราชอบ อ่า trailer cinematic ตัวไหนของ Lineage ทู ที่ทำให้เราหันมาเล่นกัน แล้วก็อาชีพที่เล่น ก็เป็นสิ่งที่น่ารำลึกถึงความหลังดีครับผม
แต่ตอนนั้นโอเคนะตอนที่ติดใหม่ๆนี่ยอมแล้วไปต้องหาเสพหมดหนังนิยมนิยาย cinematic ซี หนึ่ง ซี ห้าแล้วก็อีกเยอะแยะตอนนั้นตอนที่กำลังเข้าเส้นลึกๆอยู่ ของพี่หอกซิ่งก็จำได้ตอนนี้ยังเก็บบัตรไว้อยู่เลยอะบัตรเติมตังค์
พวกหนังสือ ของสำนักพิมพ์ต่างๆที่ทำออกมา
แต่สำนักหนังสือเสียดายหนังสือเก็บไม่ได้เลยความจริงหนังสือพวกคำคำบรรยายมันเยี่ยมมากเลย
ใช่ใช่ เอ่อมันจะมีพวกที่ อธิบายคลาสหนึ่งคลาสสองอะ สมัยก่อน ก็ต้องต้องใช้พวกนั้นนะถึงจะเข้าใจจริงๆอะ
ใช่ โอเค
ครับครับ
จริงจริงหนังสือเสียดายถ้ามีโอกาสคงได้หามานั่นกัน ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็พามาย้อนรำลึกความหลังกันเล็กๆน้อยๆถึงปานกลาง ก็ฝากขอบคุณที่รับชมนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องอาเซงเกมมิ่งหรือว่านายจำด้วยนะครับรวมถึง
แล้วขอบคุณเฮียหอกซิ่งของเราด้วยนะครับผม
ใช่ครับเพียงหอกซิ่งครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
อนาคต
ครับ
อนาคตต้องรบกวนอีกเพียบเลยครับ
ได้เลยครับ
<laughs>
โอเค